ที่น่าสนใจก็คือ เราจะคิดเขียนโปรแกรมได้ยังไงให้ทัน ในเวลา สองชั่วโมงครึ่งมั้งรู้สึก ก็จริงขึ้นอยู่กับการฝึกฝนบ่อยๆแต่ว่า ก็เข้าใจว่า นอกจากจะต้องฝึกฝนในนี่ยังต้องทำฟิสิกส์ทำแคลทำอะไรอีกก็ แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกันว่าจะทำได้หรือเปล่า ยกตัวอย่างการบ้าน ชุดที่สองข้อสอง นะฮะ ให้ เขียนโปรแกรมเพื่อรับข้อมูลจำนวนเต็มจริงๆก็สอนไปแล้วตั้งแต่คราวที่แล้วแต่ไม่รู้จะได้เข้าเรียนหรือเปล่า ที่บอกว่า ให้รับข้อมูลหนึ่งมิติมาชุดหนึ่ง สมมตินี่เป็นข้อมูล เป็น array หนึ่งมิติชุดหนึ่ง อะไรเงี้ย เอาแบบตัวอย่างโจทย์เลยแล้วกัน อย่างเงี้ย ก็ จะเก็บข้อมูลในแบบนี้เราก็ต้องรู้วิธีประกาศตัวแปรเป็น array ก่อนใช่ไหมถึงจะเก็บ ได้แล้วข้อมูลที่เก็บเป็นข้อมูลประเภทอะไรเป็นประเภทจำนวนเต็มจริงไหม แล้ว ตั้งชื่อสมมุติชื่อ A แล้วกัน แล้วมันมีกี่ช่อง มีเท่าไหร่ เท่าไหร่ไม่รู้ใช่ป่ะแล้วแต่ว่าผู้ใช้จะระบุ ก็ประกาศ i ช่อง เพราะงั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้อง รับค่าจาก ผู้ใช้ก่อนใช่ป่ะ ประมาณนี้ แล้ว ต่อไป เขาบอกว่าสามารถ เลือกได้ ว่าจะแสดงข้อมูลแบบ ตามคอลัมน์ หรือตามแถว ก็ สมมุติง่ายๆตั้ง ตัวแปร c ไม่โทษ int ใช่ไหม c ใช่ไหมแล้วก็ c ก็ jlab read int ก็อ่านเข้ามาสมมุติ อ่าสมมุติให้ ถ้าเรากรอกหนึ่งใช่ไหม ให้ c เท่ากับหนึ่งเนี่ย ให้แสดงแบบ เป็นแถว ถ้า c เท่ากับสอง ให้แสดง เป็นคอลัมน์ อันนี้สมมุติสมมุติว่าคนใช้ เนี่ยอะไรก็ว่าไปสมมุติคนใช้จะกรอกค่า c แบบไม่มั่วคือกรอกหนึ่งกับสองแน่นอนใช่ป่ะแล้วก็ if ใช่ป่ะ if c เท่ากับหนึ่งใช่ป่ะไม่ใช่เท่ากับหนึ่งเนี่ยเท่ากับเท่ากับหนึ่งจริงป่ะ เป็นประพจน์ ก็ ให้แสดงแบบ แถวใช่ป่ะ else ก็ แสดงแบบคอลัมน์ แต่ว่าไอเนี่ย ทำยังไงแสดงแบบแถวแสดงแบบคอลัมน์เนี่ยแสดงยังไง ใช่ป่ะหวังว่าคงจะจำโจทย์กันได้ เดี๋ยวจะมา อธิบายให้ฟังอีกอีกแผ่นหนึ่งสไลด์หมดแล้ว ทันปะ ทันปะ ปัญหาเวลาเราจะแสดงแถวเนี่ยก็เป็นปัญหา ที่เราอาจจะคิดไม่ออกว่า เราต้องทำยังไงถึงจะแสดงออกมาเป็นแถวๆตามที่โจทย์เขาสั่งได้เพราะว่า สังเกตดูว่าโจทย์แต่ละโจทย์ของการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวอย่างที่เราจะเจอในชีวิตจริงเลยสักอย่างใช่ไหมเป็นสั่งอะไรก็ไม่รู้ ว่าทำไม่ได้ เราต้องคิดก่อนว่า จะทำยังไงดี เขาบอกว่าถ้าแสดงเป็นแถวเนี่ย มันก็จะ เราก็ต้องมีตัวแปรอีกตัวหนึ่งอีกมาบอกว่าจะแสดงกี่แถว กี่แถวใช่ป่ะ ก็ รับเข้ามา ใส่แถวอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วไงต่อ ก็ เวลาเราจะแสดง ข้อมูล เป็นแถวแถวใช่ป่ะ ข้อมูลเรามีอยู่ i ข้อมูลเรามีอยู่ i ตัวใช่ป่ะ คือ สิบห้ายี่สิบสามห้าสามสิบ แล้วก็ลบสิบใช่ป่ะ เราก็ต้อง สมมุติ r เท่ากับสามใช่ป่ะ เอ๊ะ เอาแบบโจทย์เอาแบบโจทย์แล้วกัน r เท่ากับสี่ใช่ป่ะ ก็คือ ต้องเขียน สี่ครั้ง ไม่ใช่ดิต้องเขียนห้าครั้งเพราะว่าตรงนี้ต้องเป็นผลรวม ตรงเนี้ย ผลรวมใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็ ที่เหลือ ใช่ป่ะเห็นไหมหกตัวหกตัวก็ถ้าเกินก็เป็นศูนย์อันนี้ก็ผลรวม มันเราก็พอจะนึกออกว่าเราต้องเขียนเป็น loop for แบบ ให้ทำ r บวกหนึ่งรอบ ใช่ป่ะ จริงป่ะอ่ะบรรทัด บรรทัดหนึ่งต้องทำ r บวกหนึ่งรอบ